ดีแน่พูดดิ คอหัวหนองงูเอ้ยทำไมหายจากไม่ไงจังอ่ะ คอหัวสเน็กไอ้เมื่อวานนี่ไงเปเลยเปียไงก็เลยทำอาหาร
ครับ
มาแบ่งปัน มื้อนี้ เดี๋ยวสิรังสรรค์เมนูมื้อนี้ไม่อย่างแน่ เป็นยำทะเล
เป็นยามน้ำปลาร้า
ยำสดๆด้วยนี่พี่น้องยำสดๆด้วยนี่ ยำสดๆ อันนี้เป็นหมอไม้ได้บ่นี่ล้างไปล้างแล้ว เดี๋ยวเราจะ ให้ดูกันมีอะไรบ้างมีกุ้งมีปลาหมึกมี
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนหุ้ยกับหัวกระสุนไหมนี่แล้วก็หอยอัน
นางรม
นะอันนารมแบบอันนี้เรา
แต่ลวกแล้วค่ะทุกอย่างหมด
สุกหมดแล้วนะ สุกหมดแล้วพี่น้อง เจ้าเขาอยู่ใส่อยู่นี่เลยนี่เลยแทนแทนแทนอ่ะ <laughs> มาเห็นย่ำมาสู่ทีมงานสร้างกินพี่น้องเพิ่นก็อยู่กันพอดีแหละว่าหลายบอล10 ดอกเมืองส่ง วันนี้เตรียมหมดแล้วมื่อนี้เมนูจากน้ำปลาร้าสิริพรเอาปลาแดกสิริพรเนี่ยแหละมาเห็ดพี่น้องเอาปลาร้าสิริพรรสชาติเหมือนกันไหมรสชาติเหมือนกันเลยแค่ขนาดต่างกันแค่ขนาดนะครับต่างกันแค่ขนาดอย่างเดียวเลยมีผักผลไม้เอิงเอยอันนี้หมูยออะไรเนี่ยเจ้าดังไหมนี่
หมูยอขอนแก่น
ไม่ขอนแก่น
ทอดที่ขอนแก่น
บางพี่นี่คือกาอะไรแบบว่าเบิร์ดหนีเล่นบอ
อันล้อเมืองกันก็ได้
ลองมาก่อนเนาะ
ทอดละพี่
ทรพี
เดี๋ยวบอสจะยำทั้งหมดพร้อมกันเหรอ
หมดเลย
กระมังไหวป่าวะ
ไหว
ไหวใส่หมดเลยใส่
หมดเลย
เล็กหน่อยกินได้ป่าวดูเราเด้อหน่อยเด้อ
เด็กหน่อยไม่เบบีเนี่ยเยอะเปลี่ยนเพราะเบบีมากเลยแบบ3 ขวบ เบบีน้อย พี่น้องอันนี้พริกนะครับให้ดูพริก เอาปาดเลยก็ได้อ่ะ ลืมบอกว่าบีบเป็นน้ำได้เด้อเดี๋ยวหลาดมาหมด้
โอ ยกระบอกขีบแน่ใส่แรงแน่
ว่า เอาบีบแน่
กามฉันสิขืนฉันไปฉีดโบท็อกซ์มา
แต่นั่นกันยางมาตะบันหนองแว้งดอก ไปเชิญชวนเขาวัดมันจะรถกับหนองแว้ง
โอ้ยมีบอกจอดรถเนาะ
อันนี้ปลาหมึกสุกแล้วนะสุกแล้ว
อันนี้น้ำเชื่อมนะคะ
น้ำเชื่อมสูตรอะไรนี่
สูตรตะแลด
เอาเพิ่นมีอาชีพเก่าอาชีพเก่าเพิ่นเปิดร้านย่ำเพิ่นก็เลยเอาสูตรอาชีพเดิมดั้งเดิม
แต่
ก่อนจะเข้าเป็น อาชีพเก่าเนี่ยว่าเป็นกะหรี่เด้เป็นแม่ค้าขายยำ
จะรีอยากเป็นรู้
ก็ว่ายังไงเป็นบ่คือบอก
กินบ่ได้
พริกอันนี้จะเผ็ดไหมทุกคนว่าดูสิ โอ้ ดูสิเมนูเราวันนี้อยู่หน้าไหนเราอยู่หน้าบ้านเรามาทำอาหารให้ช่างกินนะฮะอุ้ยอยู่แคมป์นี้นะครับออฟฟิศโตเกียวมิวสิกบางสกายอยู่ไหมลูกเข้ามาก่อนเลย ออฟฟิศโตเกียวมิวสิก เราบักหน้าก่อน ป๊าด
ใส่หนึ่งก่อนเลยค่ะ
ดูให้ดูมุมนี้สิให้ดูมุมนี้
ใส่น้ำเชื่อมก่อนเลย
มุมเขาเรียกว่าอะไรมุมทำอาหารเมื่อนี้ เขาเรียกว่าอะไร food support บ้านฮักตัวทิพย์แดน
บ้านไทยโตเกียวมิวสิก
บ้านฮักโตเกียวมิวสิกแบบรถ food support บ่มีหลังคา เมื่อนี้ก็ไป ซื้ออันเพื่อที่เจอเวิร์ด6-7 หมื่นให้ซุ่มอันพี่นะครับนางไล่สด บอกทาง FC เอ็มอย่าง
ใส่น้ำเชื่อมได้ก่อนเลยค่ะใส่น้ำเชื่อมน้ำปลาร้าได้ก่อนเลย
มา อันนี้เป็นสูตรเดียวที่เพื่อนวันนี้เราสูตรไข่กัน
อันนี้ต้มใหม่นะคะคนส้มเนี่ยต้มใหม่นะคะ
เธอต้องอยู่ฝั่งนี้บอเอ็นนี่อยู่ฝั่งนี้มันจะเห็นบรรยากาศใส่จ้าอัน
อ่ะบอสใส่ไปกี่ช้อนบอสด้วย
ช้อนหนึ่ง สองแล้วจะเท่าไหร่ ประเมิน
ไปเรื่อยๆเลยค่ะจนกว่ามันจะเจิ่งนองเท่าไหร่แล้ว
ใส่หมดเลยฉันว่ามัน
สาม สี่
ก็น้ำปลาร้า
ห้า
5
หก
7
น่าละลายแบบนี้
8 10ก่อนนะบอสใส่น้ำเชื่อมเท่าไหร่ก็ใส่น้ำปลาร้าเท่านั้นนะ
ฟ้าบอกหรือจอง
จองเท่ากันค่ะ
ใช้น้ำปลาร้าอะไรนี่โอ้ยน้ำปลาร้าสิริพร
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
น้ำปลาร้ามือนี่มาเฮ็ด หมู่บ้านนี่ทำไรน้องงูก็เลยมาทำบุญมือนี่ทำทานทำความดีเพื่อสังคมฮะเนี่ยครูอันสกายเนี่ยครูมาหาดูดู
หกลายสละ
นี่น้ำปลาร้าสิริพรนะครับคนดูเท่าไหร่ไอ
3,900
ว้าวมาดูหนึ่งดูปลาร้าดูนี่ดูปลาร้าแบบไม่มีนะหอมหนึ่ง
ใช่ค่ะ
สอง สาม สี่ ห้า
10
หก เจ็ด แปด เก้า 10ทุกคนดู ยั่วมาก
อีกบึบแล้ว
โทรศัพท์บอก
บอกกระมัง ก้น
มันมีอยู่ดีมัน
ห้วย
มีอาการสิอยู่ดี หอมมาก
ก็สามารถชิมดูก่อนได้
ของนาว
น้องนายไม่ใส่ชิมใช่ไหมชิมคำนวณก่อน
อืม
ไม่เค็มเลย เอาแม่บอกเค็มเคยไว้มันสิเค็มบอกเค็ม
ไม่ได้ไงอ่ะ บรูซ
อันนี้ยังไม่ใส่ผงเลยนะคะ
ไม่ใช่ใส่อีกดีบอก
ถ้าบอสเติมได้เลยหรือจะเอามะนาว
ใช่ว่า
ใส่นี่ก่อนแล้วก็น้องนัว
ก่อนแล้วค่อย
เอลซ่า
สูตรก็คือ เติมไปทีละนิดทีละน้อยค่ะถ้าไม่มั่นใจ
เราจะยำจนกว่าใกล้50 นาทีมันค่อยไม่จบมันค่อยจบเลยช้า จะมาอยู่เมียมันต้องเจียมส่วนอยู่พ่อ โอ้ย
อัน วิธีแบบมือหยุ่ม
ว่าแบบ
อ่ะปรุงมะนาวก่อนก็ได้ค่ะบีบก่อนก็ได้
เห็นหน้าเขาบีบบอกพี่น้อง เปียงหนึ่งแล้วนะต้อง10 เปียงไหมหรือมากกว่า10เพราะมัน
มากกว่า
แล้วแต่เลยค่ะแบบ
<laughs> จากล่าสุดแต่เนาะ สิเปิดร้านย่ำอยู่พี่น้อง
แต่บอสเคยแต่นำมันอย่างก่อนบักนาวขวดนะคะบีบสด
มือล่างเหรอเด้อ
ล้างแล้ว
ล่างมาล่างก็ไปเห็นน้ำดอก กับว่าล่าง
ร้านอาหารอยู่หลังครัวกับเห็นน้ำเพลินดอกว่าเป็นยังนะ
โอ้ยมีคนหมาในหลังครัว เรียกหมาเสร็จแล้วไม่ให้ร้านเขากินเสืองงมาก
ว่าแต่เพิ่นใส่ถุงมือกับอันใส่หมวกกับว่าอนามัย
ถุงมืออะไรแห้งรับเงินดีอยู่ตลาดนะ
ถุงมือจับทุกอย่าง
ถุงมืออันเดียว
ก็ว่าอนามัย
ปาดแต่เคลื่อนที่
แต่มาค่ะชิมก่อนก็ได้
ก็เลยได้เปิดร้านย่างนะพี่น้องเนาะ ใครอยู่ปะเนี่ย
แต่นี้สูตรง่ายนะเพราะว่าแบบ
เอียง
อันนี้บ่ค่อยมีบ่
เอียงสกาย
ของเตรียมไม่ยาก
คุณโทรมีมาเดียว
ไม่อย่างไร เป็นนมสเตย์
โอ้ย
ทวงว่าอย่าง
คืออะไร บอกว่า
ฮะ
เสื้อเหลืองเครื่อง
จะใส่เสื้อเหลืองมาติ
แต่เออก็ตอบ
แม่
จ้างหนึ่งก็คือจ้างหนึ่งอันหนึ่งก็คือจ้างหนึ่ง
PTT Station เหรอ แต่ว่าสำหรับผู้อาจจะสมอยู่
แล้วแต่ชอบนะคะ
อันซุ่มเป็นพ่อข้าอันย่ำนี่เป็นเมื่อนึงมันเคยแสบท้องเคยแสบบ่เคยเป็นโรคแสบแสบท้องบ่
เอาเพิ่นกับซิมแตะซื่อๆเดี๋ยวเราเพิ่นก็บ่ได้กิน
จังว่ากับถูกโคกบ่หรอก
ถูกนะ
เปรี้ยวใช่ไหม
เปรี้ยวหมูเปรี้ยวโคมาก
อีกเยอะไหมคะ
เปรี้ยวแล้วนั่นนี่ เปรี้ยวแล้ว แต่ว่าอาหารทะเลนี่อย่าเฮ็ดเข้มอะไรเพราะมันเข้มมันเข้มอยู่แล้วซุ่มนมหมึกนี่ คนดูเท่าไหร่
4,200
เขาเมียนแน่ลูกเพิ่นมาอย่างไรเพิ่นให้บ่ได้ตอบ
เอลซ่าด้วยนะยังไม่เอลซ่าก็แล้วแต่ชื่นชอบ
อันนี้ซ่าเหรอ
ใช่ ก็ตวงเป็น
บอกว่าดวง
ชิมอีกรอบได้นะคะ
ไว้เบื้องน้ำสูบไปแล้วลูกเอาเบื้องน้ำย้ำ
น้ำหยำ
แต่ก็อยู่
มือใหม่มือใหม่
มันสั่น เว้ยเอลซ่าแบบกรุกกริกกรุกกริกเป็นเสียงแบบว่า
คนให้เอกระจกหกด้าน คนให้เอลซ่าแตกตัวแล้วนำส่วนผสมทั้งหมดคลุกเคล้าให้เข้ากัน
อันเสียงเนี่ยคือยังเห็นได้แบบว่ามันเสียงเอลซ่า
วันนี้มาทำอะไรครับบอส
กับบางอย่างสีเนี่ยเห็นกูมีคนนอนเนี่ย
อ่านคอมเมนต์แน่
ปลาแดกที่ถูกต้องคือปลาแดกสิริพร
ถูกต้อง
ตั้งขึ้นนะ
ประเด็นสิบคนคือทำอะไรก็เลิก
อยู่ไปซิมบ่เลือกซิมมันสอนซิมมาหน่อยมันบ่ เอาซิมซอยแน่ สิซิมผู้เดียวกับแซ่บผู้เดียว เอาอะไรอีก
ประเด็นอีกได้
เห็นไหมล่ะ
บานอยู่
ปลาแดกไม่เค็มเนาะ
เราชอบ
ปลาแดกไม่เค็มเนาะแบบว่าใส่ไม่น่ากลัวเลย
พอกัน
อืม
มันบอกเค็มอีกแม่มันบอกเค็ม
มันแบบว่าเขากลมกล่อม
แต่ น้ำเชื่อมเขากลมกล่อมมาด้วยน้ำเชื่อมอันนี้คือ ต้ม
สูตรอะไรนะ
สูตรตะแลด
แตกชึง
แล้วก็ใส่
เปรี้ยวได้แล้วใช่ไหมจ๊ะ
อันนี้ได้แล้ว
โอ้ยเปรี้ยวแล้วเนาะสมแล้วล่ะ ใส่เบิร์ดได้เลยพี่น้องอันนี้หอยนางรม
ระวังน้ำมันลงกัน
สีเข้ม
ลวกทุกอย่างสุกนะคะทุกอย่างสุกเรียบร้อย
ปลอดภัยหูไม่ดับ
พยายามแบบทำให้สุก
เมื่อนี้มาเห็นแนวกินในสร้างพี่น้อง หมู่บ้านนี่ คิ้วหนองงู เมื่อนี้ก็เลยมาแบ่งปันความดี
กะงูตัวนั้นล่ะค่ะหมอว่าล่ะค่ะ
เอาตีคือหลายแท้แบ่งพูดตี
แคมป์คนงาน
เบอร์จะบาทเนี่ยไม่นุ่ยครับเบอร์จะบาทนี่ สั
อย่างละโลก
งฆทานไงก็บอกสังฆทานสังฆบุญสังฆทานคือยังบ่ได้ยากปานนี้
เอาก็เห็นหลายรูปแบบบุญทำได้หลายรูปแบบ
อ๋อ อันนี้บุญที่เห็นได้กินเลยอิ่มเลย
เล่นตลกเขาก็เป็นบุญเด้
น้ำปลาร้าสิริพร
ค่ะ
โอนมาด้วยครับปลาหมึกเอา <laughs> อุ้ยอยากเป็นสร้างเฮ็ดบ้านพี่บ้านพี่แน่แน่นอน
กุ้งก็ส่งแขกใหม่ๆ
ล้างบาทบ้าคืนก็ได้กินกุ้ง บ้าคืนก็ได้กินกุ้งได้กินอย่างพี่น้อง เดี๋ยวจะทำแบบนี้แหละไปหา นำจุดต่าง
เนาะยำกันสดๆ
ๆยำหลังกระบะแล้วก็มาจ้าต้องบอกน้องหนาไหมมาจ้าเลยสินะครับบอกน้องหนาไม่สิหลายบท
ไปน้ำมันนี่ระบออัน น้ำนมเยี่ยงเขากำลังเตะบอลเตะอย่างเนาะเล็กน้อย
เขาจะใช้ถาดในการเดินการแจกคืนในการเทอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนเลยใช่ไหมจ๊ะ
คน
แม่
ใส่ผักมีสองชนิดนะคะเป็นหอมหัว
เอาใส่เลยไหม
ใช่ค่ะ
หมดเลยไหมนี่
ยุบไม่หมดไม่หมดหยุมหยุมหยุมขยี้ขยี้จับได้ไหมคะ
ไม่มาเอานี้ก็ได้มัน
โอ้
เราจะเอามือไม่ได้ค่ะเพราะว่าไลฟ์สดอยู่ พอดีไหมนี่
ใส่อีกใส่อีกอ่ะใส่มือเลยใส่มือเลย
อีก ใส่หมดเลย
คือเขาไปหมดแล้วเหรออันนี้เด้
หมด
หมดก็ได้
อุ้ย
อ่ะคนเลยก็อู้เลิศ
เป็นตะกินมาก
เลิศไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเอาถามไหม
ซื้อนะปลาแดกเฮ้ยซื้อน้ำปลาร้าไปที่ไหนคะ
น้ำปลาร้าเดี๋ยวจะบอกนะครับแม่บอกว่าเป็นปลาหมึกไป
บอกค่ะปักยังสกายยังไม่เห็นเฮ้ยปักแล้วครับปักแล้วครับ ปักแล้วเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวมันไม่ปวดพี่น้องอุ้ยสกายดูลูก
ได้ไหมคะสูตรตะแลดหรือเปล่า สูตรตะแลดกับน้ำปลา
เมื่อไหร่เฮ็ดดอกเกียร์สร้างพี่น้องเมื่อไหร่ไม่ให้กินเอาสร้าง หมู่บ้านนี่ว่าซื้อทางหมู่บ้านนี่ จัดการน้องงูเขาปลามือนี่ก็เลยว่า บุญที่ข้าทำวันนี้ความดีที่ข้าทำวันนี้อุทิศส่วนกุศลให้กับ สัตว์ที่ข้าทำร้ายไปโดยไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าข้าพเจ้าป้องกันตัว ถ้ามาอีกก็เจออีก อู้พี่น้อง ชิมก่อนห้อง
เยอะมาก
ความบอสชิมก่อน
เอามาชิมตักเสร็จจานเลยไหม
จานน้อยก็ได้ จานบอส
ดูสีน้ำยำ สูตรน้ำยำ
ซีมิเลีย
ครับ
เพิ่มไหมคะได้เนาะได้เลย
จบแล้ว
เห็นไหมสูตรนี้ไม่มีน้ำปลานะสูตรนี้ใช้น้ำปลาล้วนๆ
ปลาร้าอร่อยมากแซ่บนัวสั่งมาเป็นโหลแล้วค่ะการันตีความนัวค่ะ
ตะกี้เขาตำบักฮวงแล้วอันนี้ทำยำก็ได้ยำก็อร่อย เลย
ผ่านแล้ว
หรือว่าซีเซนนั่นเรียกอาจารย์ไม่ใช่
เออให้เป็นภาษาใส่แล้วเนี่ยไม่ใช่อะไรบ้าง
ฟังมา
ไอ้ฝรั่ง
เอาจานมาใส่
เอาจานมาสยามในเอ้ย
เอามาหลายๆใบเด้อ
มีตะโคนค่ะ
อันนี้คือเอาวางอย่างละชิ้นไหม
ก็เลยว่า
หั่นไหม
ไม่หั่นค่ะนั่นเลย
ก็
ยำหนึ่งจานนี้อันนี้หนึ่งชิ้นวาง
อร่อยมากแม่
แบบ
เอาไปจิ้มบ่
ออนทองคันเล็กหน่อยกิน
เอาไปจิ้มนะ
ไม่ต้องเอาเยอะเดี๋ยวมันจะไม่พอคนงานพอ
โอ้ยนี่แหละชิมกันเองนี่จะรู้ว่ามันอร่อยไหม
สกาย กินไหมจ๊ะ เนี่ยปรอน
ไหลไหมค่ะ
เอาเจ้าของสูตรชิมมาเหนียว เอาซามา มาเลยจ้าแม่จ๋า มาเลย โอ้ยเงียนตุ่มหู อุ้ยน้องคนนี้กินเผ็ดได้อยู่เหรอลูกหนู น้องอะไรนี่
อำพลครับ
อำอะไรนะ
อำพล
อำพลกี่ขวบแล้วลูก
3ค่ะ
นี่ครับอุ้ย
มีด้วยค่ะ
พี่หมูย่ออยู่เอาเลย
อย่าง
หนึ่งชิ้นโอเค มาน้องอะไรนะอัมพล
ครับครับก่อน
หล่อไหมนี่คนนี้หล่อไหม
รอครับ
หล่อไหม โอเคได้กิน ปลาหมึกเลือดไม่ข่าวสูตรเขาได้อยู่ แต่จะเปิดให้น้องสกายขายเวลาไม่มีงาน
ได้ขายหลายหมื่น
สิหล่นเนี่ย มาเด้อจ้า มาสิเฮีย
ปลาแดกอันเอายิบอันเอาหมูย่าง
หมูย่อจ้าหมูย่อเลยจ้า
เล็กหน่อยฮะเสียบทอง
กินแล้วก็ฉาบปูนให้เนียนๆนะจ้า
บางคนแต่
บาดพื้นบางคน มีอีกอะไรมีจะคนหนังบอลบอล
34คนอยู่ครับ
โอเค เจ้าไปกินจะคนนี่ทานนี่โอเค3คน นี่จ้าอุ้ย
หมูย่อไปนั้นเนี่ย
หมูย่อไอหมูย่อ
3 สิ่น3ตอน
มา
ครับ
จ้า
เดี๋ยวมันอาเสียวเบียร์เสิร์ฟเด้อ
เลยป่ะ
เดี๋ยวไปความผิดเขาก่อนเมื่อไหร่มีความได้กินคือเมื่อไหร่มีความผิด
งั้นเปลี่ยนเป็นเบียร์เลยได้ไหมขอเลยป่ะ
แล้วมีว่ามีบ่จ้ะ
อะไรนะ เดี๋ยวนี้ตี เดี๋ยวไปเห็นความผิดก่อนเด้อ